ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ระบบน้ำย่อยอาจจะไม่ค่อยดีแล้วการกินอาหารเนี่ยก็ต้องเลือกนะคะสิ่งแรกเลยก็คือควรจะกินอาหารให้หลากหลายเน้นในเรื่องของการควบคุมดูแลน้ำหนักของตัวเองด้วยนะคะส่วนที่2ก็คือพยายามเน้นให้กินเรื่องของข้าวนะคะไม่ขัดสีนะคะหรือว่าข้าวกล้อง ข้อที่3ก็คือกินผักผลไม้ที่ขึ้นตามฤดูกาลข้อที่4กินอาหารที่ไม่มีไขมันสูงนะคะแล้วก็ลดอาหารเค็มจัดแล้วก็หวานจัดข้อที่5พยายามดื่มนมทุกวันนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยอาจจะดื่มนมวัวไม่ได้นะคะก็แนะนำให้ดื่มเป็นนมถั่วเหลืองแทนนะคะเพราะว่าระบบน้ำย่อยของผู้สูงอายุ อาจจะไม่ค่อยดีแล้วก็ได้นะข้อที่6ก็คือให้ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะพยายามงด น้ำหวานนะคะเครื่องดื่มที่ประเภทเป็นน้ำอัดลมอะไร7นะคะพยายามกินอาหารประเภทปลาไข่นะคะหรือว่าเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะคะหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทถั่วนะคะข้อ8ก็คือพยายามกินอาหารที่สะอาดนะคะสุกนะคะแล้วก็สดใหม่ด้วยนะคะมีการ ทำให้ร้อนเสมอนะคะ ข้อ9ก็คืองดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะก็ หวังว่าทุกท่านนะคะคงจะมีสุขภาพแข็งแรงไปด้วยกันนะคะ